ไม่เป็นไร ฉันไม่ตายหรอก แค่ตั้งสติไว้ จนกว่าจะมีใครสักคนมาช่วยก็พอ
ผู้หญิงคนนี้ใช้เวทมนต์ป้องกันตัวจริงๆด้วย
ฮะ โล่งอกไปที เวทมนต์ใช้การได้ดีเลย
โจมตีไม่เข้าทำไงดีล่ะ
แย่แล้ว ไม่มีวิธี ถ้าใช้เวทป้องกันตัวแล้วล่ะ ก็จะโจมตีจนกว่าจะเหนื่อยนะจนจะใช้เวทมนต์ไม่ได้ซะสิ โจมตีเร็วเกินไป เวทมนต์ป้องกันมีขีดจำกัดอยู่ ฉันจะทนอยู่รอดได้จนกว่าจะมีทีมมาช่วยเหลือหรือเปล่านะ ฮะ เกาะป้องกันมีรอยร้าว
ถ้าเวทมนต์หายไปเมื่อไหร่พวกเราก็จะโจมตีเมื่อนั้น
ใครก็ได้ ช่วยฉันที
ตายซะ ไอริเนียแชดเรอร์
กลิ่นคาวเลือด ฮะ เจอรี่
แกเป็นใคร อย่ามาขัดขวางข้านะ
จ้า
ทีเดียวเจ้านั่นมันครั้งครั้ง
ไหนว่าไม่ชอบเปียกฝนไง ถึงเจ้าจะบอกว่าเจ้าโกหก แต่ตอนนี้ เขาเป็นฝ่ายที่ไม่ชอบให้เจ้าเปียกฝนแล้ว ข้าก็เลย มาพาเจ้ากลับไป คุณหนู ถ้างั้นก็พักผ่อนให้เต็มที่เถอะค่ะ ถ้าต้องการอะไรก็ดึงเชือกกระดิ่งเรียกนะคะ ขอบใจนะ อีฟ หลังจากที่เจอเดริก แล้วก็กลับมายังตำหนัก ภาพความทรงจำไม่กี่ชั่วโมงตอนนั้น ก็รางเลือน ระหว่างที่เดริกต่อสู้อย่างกล้าหาญเพื่อยื้อเวลาไว้ กำลังเสริมก็มาถึงพร้อมกับกวาดล้างพวกปีศาจฝ่าบาทท่านหญิง เมื่อกลับมาถึงสนามฝึกขี่ม้า ลิเลียก็ร้องไห้โฮใช่ไหมนะ <laughs> ขอโทษนะคะ ท่านหญิง ส่วนวาเลนก็ยังดูกระอักกระอ่วนเหมือนเดิม แล้วก็เอาแต่ทำตาขุ่นใส่เลดี้ไวเขาอัน เป็นไปได้ว่าเรื่องคราวนี้จะเป็นฝีมือของเลดี้ไวเขาอันแต่เพียงผู้เดียวก็ได้ แย่แล้ว ฟุ้งซ่านจะนอนไม่หลับเลย เรื่องเมื่อกี้ดูเหมือนจะทำให้ฉันตกใจกว่าที่ตัวเองคิดไว้ ภาพปีศาจพวกนั้นผุดขึ้นมาไม่หยุดเลย ไอริน ฮะ ทำไมถึงได้ตกใจขนาดนั้นล่ะ ไม่สบายใจเลยฝ่าบาทเองหรอเพคะ เฮ้ยตายสิ ดูจากที่เจ้าไม่ได้ยินเสียงเคาะประตู แถมยังตกใจตัวแข็งแบบนี้ ท่าทางเจ้าจะคิดถึงชายอื่นอยู่สินะ หม่อมฉันไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นเลยสักนิดเดียวเพคะ ทำไมคิดแต่เรื่องแบบนั้นตลอดเลยเนี่ย งั้นหรอดูจากการที่ทำหน้าย่นกว่าที่เป็นแล้วท่าทางก็จะดีใจนะเดริก หม่อมฉันไม่ได้รอชายอื่นใดเป็นพิเศษเลยจริงๆค่ะ เพราะงั้น คืนนี้อยู่ด้วยกันได้ไหมเพคะ ดื่มสิ ขอบพระทัยที่ใส่ใจเพคะฝ่าบาท อึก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 พอดูดีๆแล้ว ที่หน้าเขาก็มีแผลเยอะเลยนะ หรือว่าเพราะเมื่อกี้รีบบึ่งมาหาจะถูกกิ่งไม้บาดอย่างนั้นหรอ แผลที่เอวนั้น ถึงจะพันแผลไว้แล้ว แต่ก็ดูเหมือนเลือดจะยังไหลอยู่เลยฝ่าบาททรงทราบว่าหม่อมฉันอยู่ที่ไหนได้ยังไงล่ะเพคะ หลังจากที่ข้าปลุกพลังดาบมังกรได้แล้ว ข้าก็พอจะสัมผัสถึงร่องรอยของเวทมนต์ได้ เพราะงั้นข้าก็เลยรู้ว่าปีศาจโผล่ขึ้นมา แล้วก็ ข้าได้ฝากฝังกับพวกอัศวินไว้แล้ว ว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นรอบๆตัวเจ้า ให้ใช้เวทมนต์ส่งสัญญาณ เป็นเพราะ พวกนั้นไม่ลืมที่จะใช้เวทมนต์ข้าก็เลยไปตามหาได้ทันเวลาอันสั้น อย่างนี้นี่เอง เป็นห่วงฉันอยู่ตลอดเลยสินะ เวลาที่ข้าเสร็จจากการรบข้าก็มักจะมีช่วงที่นอนไม่หลับนะ ถึงเจ้าจะนอนไม่หลับ แต่ก็ดื่มแล้วก็นอนซะนะ <laughs> คำแนะนำจากผู้มีประสบการณ์สินะเพคะ เดริก หม่อมฉันลืมพูดไปอย่างหนึ่งเพคะ ขอบพระทัยที่มาช่วยชีวิตนะเพคะ <laughs> ข้าไปก่อนดีกว่า ทรงรับปากว่าจะอยู่กับหม่อมฉันคืนนี้นี่เพคะ ว่าแต่ไม่ทรงถามว่าทำไมหม่อมฉันถึงตามพวกปีศาจไปหรอเพคะ หม่อมฉันนึกว่าฝ่าบาทจะเสด็จมาถามเรื่องนั้นซะอีก ถึงข้าจะไม่พอใจที่เจ้าตามไปตัวคนเดียวทั้งที่ร่างกายปวกเปียกแบบนั้น แต่ในเมื่อเป็นการตัดสินใจของเจ้าข้าก็คิดว่าคงจะถูกต้องในระดับหนึ่งแล้ว ถึงคำพูดจะหยาบกระด้างแต่เดริกเชื่อมั่นในตัวฉัน ไม่เพียงแต่เชื่อมั่นเท่านั้น ทั้งตอนที่เขากวาดล้างพวกปีศาจในการล่าราวกับคนเสียสติ หรือตอนที่เร่งรีบมาตามหาฉัน เขาก็คิดถึงฉันอยู่ตลอดเลยสินะ <laughs> เดริกของฉัน พอคิดถึงความจริงข้อนั้นแล้ว ก็เกิดอารมณ์ร้อนปั่นป่วนรุ่มร้อนขึ้นมาในท้องอ่ะ ทำไงดีล่ะเพคะ ถึงจะดื่มไวน์หมดแล้ว แต่ก็ยังไม่ง่วงเลยอ่ะ เดริก กล่อมฉันเข้านอนหน่อยสิเพคะ ฮะ ไอริน เขารู้วิธีกล่อมเจ้าเข้านอนอยู่เพียงวิธีเดียวเท่านั้นแหละ เจริก มีแผลอยู่แท้ๆ ถ้าขยับจะไม่เป็นไรหรือเพคะ เลือดหยุดไหลไปนานแล้ว รอยเลือดนั้นน่ะเกิดขึ้นตั้งแต่พันแผลใหม่ๆละ แล้วถ้าแผลปริขึ้นมา จะทำยังไงล่ะเพคะ สมานไปเยอะแล้ว แล้วก็ ถ้าขืนหยุดตอนนี้ จะไม่สบายที่อื่นไปมากกว่านี้นะ คราวนี้หมดแรงแม้แต่จะกระดิกนิ้วเลย นอนให้เต็มที่ล่ะ นอนแล้วตื่นขึ้นมาก็จะรู้สึกดีขึ้น นี่ทิ้งฉันไว้อย่างนั้นหรอ ฉันขอให้อยู่ด้วยกันทั้งคืนแล้วนะ หรือว่าจะไม่รู้ว่าฉันขอให้อยู่ด้วยกันจนถึงเช้าอย่างนั้นหรอ หรือว่าตั้งใจทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้กันแน่ หรือฉันจะคาดหวังกับเดริกไปเองหรือเปล่านะ ลืมอะไรไว้งั้นหรือเพคะ เขามีของที่จะต้องไปเอามานะ เขาเป็นพวกที่ต้องมีดาบไว้ข้างตัวถึงจะนอนหลับลง งั้นคราวนี้ก็มานอนกันไหม คือ <laughs> เฮ้ยตายสิหัวเราะทำไมนะ <laughs> เปล่าเพคะ ดูเหมือนว่าเดริกจะหวังจากใจจริงให้ฉันไม่ต้องเผชิญหน้ากับความโดดเดี่ยวแล้วก็ความหวาดกลัว ดังที่ตัวเองเคยเผชิญมา เพราะเป็นคนที่เคยหยาบกระด้างมาทำตัวอบอุ่นใส่หรือเปล่านะ ถึงได้รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังก่อตัวขึ้นในใจ หลับให้สบายนะ <laughs> อ๋อ ออกแรงมากไปหน่อยแผลเลยปิเลยหรือเปล่านะ ปีศาจนั่นต้องเกี่ยวข้องกับหอคอยเวทมนต์แน่ๆ พวกปีศาจที่มีรูปร่างคล้ายกับมนุษย์ ปล่อยพลังเวทของพวกนักเวทออกมาเป็นสาย พลังเวทที่ข้าเคยได้สัมผัสจนเอียนตอนอยู่ที่เอลเชียน แถมยังเป็นพลังเวทที่พวกพ่อมดจากหอคอยเวทมนต์อิชิตราเป็นคนสร้างขึ้นมา เป็นไปได้ว่า พวกนั้นจะต้องค้นคว้าอะไรอย่างลับๆอยู่แน่ๆ แต่ในเอกสารลับสุดยอดที่ได้มาจากภาคีหมาป่าดำไม่มีเรื่องที่บอกว่าจะเพิ่มพลังเวทให้กับพวกปีศาจเลยนี่ หรือว่าจะมีเอกสารลับจริงๆแยกอยู่ต่างหากอีกอย่างนั้นหรอ แถมพวกปีศาจนั่นก็หายไปกลายเป็นกลุ่มควันหลังจากตายไม่นาน ไม่เหลือแม้แต่ร่างตัวอย่างเอาไปค้นคว้าเลย เฮ้ยถ้าในสถานการณ์ปกติข้าก็คงจะใจเย็นและจับปีศาจร่างตัวอย่างไว้ก่อน แต่ว่าครั้งนี้ ยา นั่นเป็นความรู้สึกที่ ข้าไม่เคยสัมผัสมาก่อนแม้ตอนที่เป็นเชลย ให้ตายสิ ตอนนั้นจะตกใจกลัวแค่ไหนกันนะ ข้าน่าจะไปให้เร็วกว่านี้ ให้ตายเถอะ ทำไมนางถึงสวยได้ขนาดนี้นะ ลองถามดูอีกสักรอบดีไหมนะ เรื่องขอให้นางมาเป็นพระชายาน่ะ แต่ถึงยังไง ถ้าถึงเช้าวันรุ่งขึ้น โลกทั้งโลกก็จะรู้เรื่องความสัมพันธ์ของพวกเราอยู่ดี แต่นางจะยอม อยู่ข้างข้าจะถึงเช้าพรุ่งนี้ไหมนะ คราวนี้ ข้าจะไม่ยอมปล่อยให้กลับไปก่อนแน่ ยังไงก็ต้องกินข้าวก่อน พอฟ้าสว่างเมื่อไหร่ ข้าจะให้กินอาหารที่ชอบทันทีเลย ข้าจำรสนิยมของไอรินได้หมดแล้ว คงจะทำให้นางพอใจได้นั่นแหละ แล้วก็ ช่วยเป่าผมให้แห้งด้วยดีไหมนะ ตอนที่ไอรินตามยั่วยวนข้า นางก็เคยพูดแบบนี้นี่ เวลาที่มีใครมาจับผมหม่อมฉัน หม่อมฉันจะรู้สึกดีมากเลยล่ะเพคะ ตอนเด็กๆนะท่านแม่จะให้หม่อมฉันนั่งตัก แล้วท่านก็จะถักเปียให้ <laughs> เสียงของนางในตอนนั้นน่ะทำให้ข้ารู้สึกจั๊กจี้เหลือเกิน แต่นั่นข้าก็เกือบจะหลุดถามไปแล้ว นี่เจ้ากำลังขอให้ข้าลูบผมเจ้าหรือ <laughs> นี่เจ้า ต้องการอะไร บางทีไอรีนก็อาจจะตีความหมายไปทางอื่นก็เป็นได้ <laughs> โถ่เว้ย เดริก ไอริน ตื่นแล้วเหรอ เพราะข้าไปสัมผัสตัวตามอำเภอใจหรือเปล่านะ หรือว่าเพราะข้าหลุดคำด่าออกมา ให้ตายสิ ถ้าไอรินบอกว่าไม่ชอบผู้ชายเสียงดัง แล้วก็ไม่ยอมอยู่ด้วย จนถึงเช้าจะทำยังไง ดูเหมือนจะแสดงสีหน้าออกมาจากใจเลยฮะ <laughs> ถึงจะเป็นถึงองค์รัชทายาทแต่ก็จะหล่อเกินไปแล้วนะ ทำหน้าแบบนั้นนะแต่ก็ยังหล่อเลยแฮะ <laughs> ฮะ นี่เจ้า ทำอะไรอยู่นะ ก็เมื่อคืนที่ฝ่าบาททำกำไลหม่อมฉันเมื่อคืนไงเพคะ เจ้าตื่นอยู่ตลอดเลยเหรอ <laughs> แสดงว่าไม่ได้จูบแค่ครั้งสองครั้งสินะเพคะ เจ้าไม่นอนต่อแล้วเหรอ <laughs> เพคะ หม่อมฉันขอตัวไปอาบน้ำก่อน จะไปอาบน้ำอย่างนั้นหรือ เพคะ ก็ฝ่าบาทชอบให้ทานอาหารเช้าด้วยกันนี่เพคะ ถึงยังไง ทุกคนก็คงรู้อยู่แล้วว่าเราทั้งสองคนอยู่ด้วยกันนะ อาหารเช้ากับไอริน อาหารเช้ากับไอริน เฮ้เข้ามาได้ ฝ่าบาททรงอยู่กับท่านหญิงจนถึงตอนนี้เลยหรือพะยะค่ะ พระเนตรโหลแบบนั้นไม่ได้บรรทมหรือพะยะค่ะ พวกเจ้าไม่จำเป็นต้องรู้ ถ้าชายหญิงได้อยู่ด้วยกันทั้งคืนในห้องเดียวกันแล้วล่ะก็ <laughs> พระองค์ทรงเฝ้ารักษาท่านหญิงทั้งคืนเลยสิพะยะค่ะ ถึงพวกเราจะสู้รบเป็นอย่างเดียว แต่ก็รู้เรื่องนั้นนะพะยะค่ะ ฝ่าบาทคงไม่ได้ทำเรื่องแปลกๆกับท่านหญิงที่เหนื่อยล้าเมื่อวานแน่ๆ ถ้าทำก็คงจะยิ่งดิบเถื่อนมากกว่าสัตว์ป่าอีก <laughs> เจ้าพูดธุระของพวกเจ้ามาซะ พะยะค่ะ มีการติดต่อด่วนมาจากอัศวินในเมืองหลวง ที่อยู่สืบสวนต่อพะยะค่ะ แล้วมีอะไรกันนะ ก่อนหน้านี้ฝ่าบาทเคยรับสั่งให้ตรวจสอบว่าเจ้าของหอคอยเวทมนต์มีลูกนอกสมรสหรือเปล่าไม่ใช่หรือพะยะค่ะ สืบรู้แล้วเหรอ พะยะค่ะฝ่าบาท เหมือนที่ฝ่าบาทตรัสไว้ เขามีลูกชายที่เกิดกับคนที่ร่วมหลับนอนเพียงชั่วคืน ที่ไม่ใช่ภรรยาหลวงพะยะค่ะ ผู้ที่เป็นแม่ตายแล้ว ส่วนลูกชายที่หายไปอย่างไร้ร่องรอยก็เพิ่งจะพบตัวอยู่ในจักรวรรดิเมื่อไม่นานมานี้ ชื่อว่า ฮาเดรส คิสเลียนพะยะค่ะ ฮาเดรส คิสเลียนไอ้เจ้าหมอนั่นตอนนั้นไม่ใช่หรอ ถ้าอย่างนั้น ไอรินก็ ร่วมมือกับคนที่ใช้เวทมนต์อันน่ารังเกียจมาโดยตลอดเลยเหรอ โปรดติดตามตอนต่อไป ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องว่างยังวุ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ